There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would,
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูของที่เราสั่งมาจาก Shopee กันนะคะ ซึ่งของทั้งหมดในวันนี้นะคะ ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแพ็กเกจนะคะ ใส่ขนมหมดเลยเนาะ มีทั้งกล่อง มีทั้งถุงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูว่าเราสั่งแพ็กเกจแบบไหนมาบ้าง แล้วก็ถ้าใครถูกใจชิ้นไหนนะคะ สามารถตามไปซื้อได้เลยเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อร้านไว้ให้ด้วยเลยนะคะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะ เราแกะไปแล้วนะทุกคน เพราะว่าแกะไปรีวิวให้ใน Shopee เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูแต่ละชิ้นกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไปกันเลย มาที่กล่องแรกกันเลยนะคะ ร้านนี้กล่องพัสดุน่ารักมาก กล่องเป็นสีพาสเทลนะคะทุกคน แค่กล่องก็คือกินขาดแล้วนะ มาดูกันนะคะว่าจากร้านนี้เราสั่งอะไรมาเนาะ อย่างแรกเลยนะคะที่สั่งมานะคะ จะเป็น ถาดพลาสติกหรือว่าถ้วยเนาะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ น่าจะขนาด 7x7 เนาะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เป็นถาดแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นถุงซีล รูปดอกเดซี่นะคะ อันนี้เป็นถุงซีลนะ ก็คือต้องเอามาซีลมาปิดปากเองเนาะ มันไม่มีกาวในตัวนะคะ คือถุงนี้นะคะ เขาเขียนรายละเอียดบอกว่าจะมีทั้งหมด 97 ถึง 100 ถุงเนาะ แล้วก็แต่ละถุงนะคะ เขาจะคะลายมาให้ ซึ่งนี่ไปแกะดูมาแล้ว เขาคะมาให้อยู่ ทั้งหมด 3 ลายแบบนี้นะคะ ใน 1 แพ็คเนาะ ก็ลายแรกนะคะ เป็นลายที่เราชอบที่สุดเลยทุกคน นี่จะเป็นแบบ ใสๆ แล้วก็มีดอกเดซี่นะคะ อันนี้น่ารักมาก แล้วเขาก็เขียนตรงนี้ด้วยว่า Have a good time น่ารักสุดๆ ใบนี้ ส่วนลายที่2นะคะ จะเป็นแบบนี้ คือข้างหลังอ่ะจะเป็นขุ่น ส่วนข้างหน้าจะเป็นใส แล้วก็มี ดอกเดซี่เหมือนกัน อันนี้ดอกเล็กเนาะ แล้วก็เขียนว่า keep smiling นะคะ ส่วนลายสุดท้าย อันนี้เหมือนกันเลย ข้างหลังก็จะเป็นขุ่นนะคะ ส่วนข้างหน้าเป็นใส แล้วก็ อันนี้จะมีดอกเดซี่มาให้แค่3ดอก ดอกใหญ่ขึ้นเนาะ แล้วก็มีเขียนว่า life is happy for you ใน1แพ็คนะคะ ก็จะได้อยู่ทั้งหมด 3 ลายตามนี้เลย น่ารักมาก แล้วก็ร้านเขานะคะ มีความใจดีเนาะ ส่งของแถมมาให้ด้วย ของแถมที่ได้มานะคะ จะเป็นนี่ เป็นสติกเกอร์นะคะทุกคน
Thinking about you.
Not
มาที่พัสดุที่2กันต่อนะคะ เป็นอันนี้เนาะ นี่นะ แกะไปแล้วนะคะ
'Cause you're not here.
อันนี้นะคะที่เราสั่งไปเนี่ยจะเป็นกล่องใส่เค้กหรือกล่องใส่เขาเรียกว่าอะไรอะเค้กโรลนะทุกคน จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เป็นสีพาสเทลอันนี้สวยมาก แล้วก็มีกระจกตรงนี้ให้ด้วยเนาะ เป็นใสเราจะได้เห็นข้างในนะคะ
That I will see you soon.
อันนี้นะคะคือหน้าตาของน้องที่พับเรียบร้อยแล้ว น่ารักมาก
I would.
กล่องต่อมาเลยนะคะ เป็นกล่องใหญ่เลยเนาะ
We talk on the phone
กล่องนี้นะคะเราสั่งไปเป็น
every night.
โหลพลาสติกนะคะทุกคน
To hear your voice,
เป็นแบบนี้นะคะ
well.
จะเป็นโหลพลาสติกที่แบบพลาสติกค่อนข้างแข็งนะทุกคน พลาสติกเขาแบบ
Been gone for way too long now. If I could lay down
เป็นพลาสติกที่ค่อนข้างแข็งแล้วก็ฝานะคะ เป็นฝาเกลียว
nothing really matters.
นี่นะคะ มีอยู่2ไซส์แบบนี้เลย ก็คือสั่งมาทั้งหมดไซส์ละ10กล่องเนาะ เขาให้ราคาส่งด้วยนะคะ ได้มาเยอะมาก อันนี้กะว่าจะทำคุกกี้มั้ง น่าจะทำคุกกี้ใส่เราก็ขายนะคะ มารอดูกันว่าสรุปสุดท้ายแล้ว น้องเขาจะได้ใส่อะไร อันสุดท้ายนะคะ อันนี้คือมาก่อนเพื่อนเลยก็เลย ไม่ได้เก็บกล่องไว้แล้วเนาะ อันนี้เป็นถุงฝากาวนะคะ เป็นสีขุ่นลายจุดแบบนี้
And that ain't changing. If I could lay
อันนี้น่ารักมาก รู้สึกดูแล้วรู้สึกว่าน่ารักมากต้องโดน อันนี้ก็ขนาด 7x7 เหมือนกันนะคะ ตอนแรกคิดว่ามันจะใหญ่กว่านี้นะ แต่ว่า 7x7 มันเท่านี้นะคะ 7x7 จริงๆด้วย
If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would.
ทั้งหมดนี้ก็คือของที่เราสั่งมาจาก Shopee นะคะ ด้วยความที่อยากจะเปิดร้านขายเบเกอรี่เนาะ เราก็เลยต้องหาแพ็กเกจนะคะ ให้มันน่ารักดึงดูดลูกค้ามั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวก็ช่วยรอติดตามด้วยนะคะว่าธุรกิจของเราหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีถ่ายอัปเดตเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ แล้วก็ถ้าใครชอบของชิ้นไหนเนี่ยก็เข้าไปตามซื้อได้เลยใน Shopee นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ